ขอเชิญคุณโยมผู้ปกครองสามเณรกิตติเดชกุลพิโมกสามเณรอาร์ตี้ จุดเทียนส่องธรรมหน้าธรรมาสน์ขอเจริญพร กราบอาราธนานิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้จะได้แสดงธรรมพระเทศนาว่า ในอัตตจินตนกถาว่าด้วยความในใจของตนเพื่อประดับตกแต่ง ปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศล บุญละราศี ในกาลต่อไป เห็นประโยชน์อะไร ทำไมจึงมาบวช เพราะว่าผมอยากส่งบุญให้พ่อแม่ อยากให้แม่กับพ่อเห็นผมใส่ผ้าเหลือง
คำไหนถูกใจโยมสาธุเลยนะ
บวชมาได้ฝึกอะไรบ้าง ได้ฝึกนั่งสมาธิกับสวดมนต์ แล้วก็ได้หาเพื่อน ประทับใจอะไรในช่วงที่บวช ได้นั่งสมาธิ ได้สวดมนต์ในห้องแอร์ แล้วก็อาหารอร่อย อยากมอบบุญนี้ที่บวชให้ใครบ้าง อยากมอบบุญครั้งนี้ให้พ่อแม่ ปู่ย่า แล้วคนที่ผมรัก เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ